โดยเฉพาะในเรื่องของการลักลอบทำประมงผิดกฎหมายจากเรือประมงต่างชาติ ซึ่งเราถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องไม่เกิดขึ้นในน่านน้ำของเรา วันนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจาก การที่เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ทัพเรือภาคที่ 2 ร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทะเลภาค 2 ได้จับกุม เรือประมงต่างชาตินะครับที่เข้ามาลักลอบทำการประมง ที่บริเวณ ใกล้กับเกาะกระนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจาก ชายฝั่ง ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชออกไปในทางทิศตะวันออกประมาณ 77 กิโลเมตรนะครับ โดยที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากการที่ ศูนย์ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทะเลภาค 2 รับแจ้งข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องชาวประมงครับ ว่ามีเรือประมงต่างชาติ ลักลอบเข้ามาทำการประมง คราดหอย ในบริเวณพื้นที่ทางทะเลของประเทศไทยนะครับ ทั้งบริเวณเกาะกระและบริเวณอื่นๆนะครับ จะ เข้มงวดในการปฏิบัติในเรื่องของการ ทำผิดกฎหมายในทะเลทุกรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการลักลอบ ทำประมงผิดกฎหมายจากเรือประมงต่างชาติ ซึ่งเราถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องไม่เกิดขึ้นในน่านน้ำของเรานะครับ เราจะปฏิบัติทุกวิถีทาง อย่างเต็มกำลังความสามารถในการป้องกันปราบปรามการทำผิดเหล่านั้นนะครับ และก็จะไม่มีการละเว้นในกรณีที่มีการตรวจพบและจับกุมและดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดทุกกรณีครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ